สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองศูนย์สองห้า นะครับ มาคลิปนี้ผมอยากจะพูดเรื่องนม นม นมที่เราดื่มนะครับ จากกล่องหรือจากขวดจากอะไรก็ตาม อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เอ่อ เรา เราพอรู้ไหมครับว่า เรารู้กันบ้างไหมดีกว่าว่านมที่เรากินทุกวันนี้ วัตถุดิบ หลักๆเนี่ย มันก็คือ นมใช่ไหมครับ แต่วัตถุดิบเนี่ยมันมาจากสองแหล่งนะครับ แหล่งแรกเนี่ยคือ นมสดจาก ฟาร์มเกษตรกรไทย แหล่งที่สองเนี่ย นำเข้าจากต่างประเทศในรูปแบบนมผง โดยกฎหมายประเทศไทยเนี่ยอนุญาต ให้ สัดส่วนระหว่าง นมในประเทศและนมผงที่นำเข้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตามกฎหมายแต่ สัดส่วนเนี้ย นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย จะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงถ้าผลผลิตนมในประเทศไทยเยอะ รัฐบาลก็จะควบคุมให้ สัดส่วนนมที่ผลิตในประเทศเนี่ย นมสดเนี่ย มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น หกสิบ กับ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือนมผง นำเข้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือนมในประเทศ อันนี้น่าจะพอเข้าใจคร่าวๆนะ ผมพูด แบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ แต่ตัวเลขเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ นี่ ห้าสิบ ห้าสิบ นี่คือ ตามกฎหมายประเทศไทย ทีนี้เรา เราลองคิดดูว่าสิว่า เออ นมสดเนี่ย มาจากไหน สมมติว่าโรงงานอยู่ที่ อยู่ไหนดี อยู่ อยู่ อยู่แถวอ่ะ อยู่แถวอยุธยาแล้วกัน จริงๆมันไม่ ไม่ ไม่ใช่นะครับ แต่ผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าโรงงานอยู่แถว อยุธยา เส้นทางของนมสดนี่มายังไง เส้นทางของนมสดเริ่มแรกเลยก็มาจากแม่วัว แม่วัวก็มาจาก ฟาร์มเกษตรกรแถว อำเภอปากช่อง อำเภอมวกเหล็ก ถ้าใครเคยขับรถ หรือนั่งรถไปเนี่ยจากกรุงเทพไปเที่ยวเขาใหญ่เนี่ย เราจะเห็น ช่วงปากช่องเนี่ย ก่อนขึ้นเนินนะครับก่อนขึ้นเนินสูงอำเภอปากช่องเนี่ยหรืออำเภอมวกเหล็กนะครับ ก่อนถึงอำเภอมวกเหล็กดีกว่าช่วงอำเภอมวกเหล็กเนี่ย ขวามือเนี่ยเราจะเห็น เขียนว่าสหกรณ์ฟาร์มโคนมแห่งประเทศไทย อ่า เกษตรกรเนี่ยตามหมู่บ้านตามอะไรเนี่ยที่มีเลี้ยงวัวนมเนี่ย แต่แถวนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า อากาศมันค่อนข้างเย็นทั้งปีตลอดทั้งปี เย็นที่สุดนะแต่ไม่ใช่เย็นเย็นเจี๊ยบนะแต่ก็ดีที่สุดในทั้งทั้งปีนะครับ อ่าพื้นที่เขาคงแบบวิจัยกันแล้วว่าเหมาะกับการเลี้ยงวัวโคนม เกษตรกรก็รีดนมวัวใส่ถัง แต่ละตัวแต่ละตัวเส้นทางนมวัวนะ แล้วก็เอามาใส่ ใน ถังสแตนเลส แล้วก็รวบรวม ไปส่งที่สหกรณ์ใกล้ๆบ้าน ใช่ไหมครับพอส่งเขาก็จะมีการตรวจคุณภาพ น้ำนมวัวเพื่อดูว่าความเข้มข้นว่ามีใครมาเติมน้ำเพราะว่าเวลาเขา ขายกันเขาขายเป็นลิตรใช่ไหมครับ แต่แอบเติมน้ำมันก็ไม่ได้นมมันก็มันก็เสียหรือว่าความเข้มข้นมันไม่ได้ คุณภาพไม่ผ่านเขาก็มีการตรวจอ่ะเราไม่ลง detail ตรงนั้นเราแค่ว่า มาส่ง ที่แถวๆนั้นแถวบ้านเขา จากตามหมู่บ้านตามตำบลตามอำเภอ ก็จะใส่รถรวมๆกันมา นมสดนะครับ มารวมที่สหกรณ์ ในสหกรณ์สหกรณ์ก็มีแท้งใหญ่ๆ สหกรณ์รวมเสร็จ สหกรณ์ก็ ใช้รถบรรทุกนะฮะเป็นรถมันบรรทุกรถบรรทุกน้ำมันนะครับแต่ว่า เราจะเห็นรถบรรทุกแล้วเขียนว่าเป็นสหกรณ์โคนมติดที่ป้ายอยู่ที่ตาม แท้งนะครับรถนี่คือรถทรงเดียวกับพวกรถบรรทุกน้ำมันนะแต่ว่าแท้งนี่จะเป็นสแตนเลส เพราะว่าของนี่เป็นของกินนะครับมันต้องเป็นสแตนเลส ตามความปลอดภัยของ จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี Good Manufacturing Product เป็นมาตรฐานโลกสากล รถเนี่ย สิบล้อเนี่ยก็ต้องวิ่งขนนมใส่แท้งเนี่ย มาที่โรงงานนมครับ แล้วก็ประเทศเราก็จะมีหลายโรงงานที่เราขายนมดูในซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆครับก็จะมียี่ห้อต่างๆแต่ละยี่ห้อก็จะมีโรงงานส่วนตัว ใช่ไหมครับ เซซะว่าแบบระยะทางก็เนี่ยฮะ บางที่เราจะเห็นว่าโรงงานจะอยู่แถวย่านปากช่องย่านนี้ ย่านปากช่องย่านมวกเหล็กจะเยอะเพราะว่าเขาก็จะได้ประหยัดต้นทุนการขนส่งต้นทุนน้ำนมดิบมันก็จะจะถูกลงต้นทุนในการผลิต และความสดมันก็ยังคงอยู่แต่จริงๆมันก็ยังไม่เกี่ยวเพราะว่ารถมัน มันใส่ถังสแตนเลสแล้วมันมีความเย็นอยู่ครับมันยังรักษาอุณหภูมิของนมได้อยู่ แต่คือ ค่าขนส่ง ใช่ไหมครับต่างกันร้อยกิโลเมตรเนี่ยกับรถบรรทุกสิบล้อเนี่ย ตีรถวิ่งไปกลับเท่ากับสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยค่าน้ำมันเท่าไหร่ต่อเที่ยว นี่คือความแตกต่างกันระหว่าง ต้นทุนของโรงงานที่อยู่ใกล้กับแหล่งผลิต กับโรงงานที่อยู่ไกลแหล่งผลิต พักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วทำไมอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งของนมคืออะไรครับ นมผงสำเร็จรูป ยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรครับคือนมเลยทำเป็นผง ต้นทางของนมผงเป็นยังไง เหมือนกันเลยครับตอนนี้ไทยเหมือนกับจด เอ็ม โอ ยู ไว้กับ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เมื่อ หลายปีมาก่อน แต่ก็ไม่ใช่หลายปีมากๆ เออแล้วก็เขาก็เหมือนกันครับเขาก็มีฟาร์มโคนมของเกษตรกรที่ออสเตรเลีย เกษตรกรก็รีดนมวัว รวบรวม ใส่ถัง เอาจากถังไปลงที่ศูนย์รวมของ เอาเหมือนสหกรณ์ของเขาอะครับ ที่ออสเตรเลีย ทุกอย่างนี้อยู่บนพื้นฐานของอะไรนะครับ ของค่าแรงออสเตรเลียนะครับ ค่าน้ำมันออสเตรเลียค่าแรง ออสเตรเลียซึ่ง น่าจะแพงกว่าไทยประมาณสัก ผมไม่รู้จริงๆนะครับเท่าไหร่แต่ว่า ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย เจ็ดแปดเท่าต้องมี จากค่าแรงขั้นต่ำของคนไทย ขนจากออสเตรเลียเสร็จแล้วเนี่ย ไปรวมที่สหกรณ์ สหกรณ์ก็รวบรวมนม ใส่แท้งเนี่ย เหมือนกันเลยครับแต่วิ่งไปไหน วิ่งไปโรงงาน เพื่อทำให้นมที่เป็นน้ำเนี่ยเป็นของเหลวเนี่ย ดึงน้ำออกด้วยกระบวนการทางวิศวกรรม กลายเป็นผง แห้งแล้วกลายเป็นผง แปลว่ามีต้นทุนในการ ใช้พลังงานต้นทุนในการ กระบวนการในการทำให้จากของเหลวเนี่ยกลายเป็นของแข็งแห้ง แล้วไงต่อครับ แล้วก็ต้องบรรจุ ใส่ถุงกระสอบ อ่า กระสอบละห้าสิบกิโลว่าไปยี่สิบห้ากิโลว่าไปก็คือใส่กระสอบ เมื่อใส่กระสอบแล้วเนี่ย ก็ต้อง ขนส่งใส่รถสิบล้อ ไปที่ท่าเรือที่ออสเตรเลีย ใช่ไหมครับมีค่าขนส่งอีก จากโรงงานไปท่าเรือที่ออสเตรเลียถึงท่าเรือออสเตรเลียทำไงต่อครับ ขนส่งผ่านเรือมาที่ นิคมแหลมฉบังอ่ะผมไม่รู้ลงไหนอ่ะตีว่าลงแหลมฉบังเลย แปลว่ามีอะไรอีกค่าขนส่งใส่คอนเทนเนอร์ ล่องเรือมาจากออสเตรเลีย ไม่รู้กี่พันกิโลเมตรกี่เดือน ผมไม่มีความรู้ตรงนี้ แต่แต่ก็ไกลอะครับ ส่งเรือมา ทีนี้อ่า เอาลงจากเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยเอาลงจากเรือมาใส่รถบรรทุกครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการ ทางศุลกากรภาษีบ้านเราอาจจะมีเล็กน้อย แต่ก็ต้องมีภาษีถูกไหมครับอาจจะน้อยแต่ก็ไม่แต่ก็มี หรืออาจจะยกเว้นผมไม่ทราบกระบวนการนี้แต่ยังไงก็ต้องมีกระบวนการทางศุลกากรลงทะเบียน register ว่านำมาเข้ามาเท่าไหร่ล็อตนี้เท่าไหร่คุณภาพอะไรยังไง เสร็จแล้วใส่รถบรรทุกคอนเทนเนอร์ที่เต็มไปด้วย นมผงในกระสอบ วิ่งมาส่งถึงโรงงาน เดียวกันกับที่ โรงงานที่ประเทศไทยเอานมสดมาส่ง เมื่อมา ถึงแล้วยังไม่จบขั้นตอนนะครับ ก็จะมีการ เปลี่ยนสภาพในโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตนมเนี่ย จากนมผงเนี่ย ให้กลายมาเป็นนมน้ำด้วยความเพื่อให้ความเข้มข้นมันเท่ากับนม ก็ไปเติมน้ำเข้าไปแล้วคนให้ละลายอะครับเอาง่ายๆเลยคิดซะง่ายๆอย่างเนี้ย ให้มันเข้มข้นเท่ากันกับ คุณภาพ นมโคสดๆที่มาจาก จากปากช่อง จบกระบวนการ เมื่อคิดราคาต้นทุน ราคาที่โรงงานรับซื้อครับ ต้นทุนเนี่ย ระหว่าง นมสดที่มาจากปากช่องเนี่ยเราวิ่งมา กรุงเทพอยุธยาเนี่ย กับนมผงที่ผสมน้ำเสร็จแล้ว แต่ มาจากออสเตรเลียแล้วค่าแรงออสเตรเลียแล้วก็ค่าเดินทาง ทางเรือสากลเนี่ยแต่ค่าขนส่งในออสเตรเลียก็เป็นค่าแรงของออสเตรเลียถูกไหมครับค่าน้ำมัน ที่ออสเตรเลียนะครับ มาวางคนละหนึ่งลิตร ที่โรงงานที่ผลิตนมเนี่ย ให้นมจาก นมผงนะครับ ยังทำราคาได้ถูกกว่านมที่มาจากปากช่องเลยครับ นี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมสุดเลยในในวงการธุรกิจนม เราขับรถไปปากช่องนะสองชั่วโมง ถ้าออกจากอ่า ดอนเมืองอ่ะ ราวๆสองชั่วโมงก็น่าจะถึง บนถนนมิตรภาพ นั่นคือปากช่องนะ แต่จริงๆมันอยู่มวกเหล็กอ่ะผมลดให้เลยอีกสิบห้า ยี่สิบนาทีต้องมี อ่ะชั่วโมงครึ่งเนี่ย โดยรถส่วนตัวนะไม่ใช่รถบรรทุกนะ โดยสภาพรถปกติไม่ใช่รถติด ก็ถึงนะครับ แล้วทำไมอ่ะผมก็นั่งคิด แล้วทำไมมัน มันหอบนมผงหอบน้ำ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วยังทำราคา ได้ถูกกว่า ก็ปรากฏว่านั่งคิดเอ๊ะ แต่วัวตัวหนึ่งเนี่ยมันก็กินอาหารเท่ากันนะครับ เลี้ยงวัวนมหนึ่งตัวที่ปากช่อง เพราะนมวัวหนึ่งวัวเนี่ย เราเอาสายพันธุ์มาเลย เอาสายพันธุ์วัวนมมาจากต่างประเทศอยู่แล้ว อันดับแรก สายพันธุ์ไม่ต่างกันอาจจะมีการ พัฒนาสายพันธุ์ให้ทนต่อ สภาพอากาศในเมืองไทย ดัดแปลงไอ้นั่นความรู้ที่ผมไม่ ไม่มีแต่สายพันธุ์หลักอ่ะมันคือสายพันธุ์วัวนมจากต่างประเทศเราไม่ได้เอาวัวบ้านมาเป็นมารีดน้ำนมนะครับไม่ใช่เอาวัวแบบที่เราเห็นตามบ้านนอก ตัวแดงๆไอ้วัวนมมันจะออกแบบ ขาวๆดำๆใช่ไหมครับอืม เนี่ย กินเท่ากันแปลว่าต้นทุนการผลิตเท่ากัน แล้วทำไมแล้ว ในขณะที่การผลิตเท่ากัน ในการต้นทุนในการกินของวัวเนี่ยในการเลี้ยงเนี่ย ออสเตรเลียทำได้ถูกกว่าเรา ก็ต้องมาดูว่า ค่าอาหาร สมมติวัวตัวหนึ่งกินอาหารวันละ ยี่สิบกิโล จะเป็นทั้งอาหารทั้งหญ้าฟางรวมๆกันนี่ตัวเลขที่ผมอนุมานขึ้นนะ แต่ อาหารก็คงไม่แตกต่างกันเยอะ ในค่าอาหาร แต่สิ่งที่แตกต่างกันเยอะคือ ในหนึ่งวัน ในวัวหนึ่งตัว ในหนึ่งวัน วัวที่ ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันให้ นมกี่ลิตร วัวที่อยู่ที่ออสเตรเลีย ให้นมกี่ลิตร นะมันไม่เหมือนไก่นะไก่เนี่ยคือให้ไข่ไก่ทุกวันวันละฟองใช่ไหม แต่ไก่ที่ประเทศ ไหนๆก็ตามในโลกนี้ถ้าอยู่ในระบบฟาร์มที่ถูกต้อง กินอาหารที่ถูกต้องเลี้ยงดูถูกต้องเนี่ย เขาก็ให้วันละฟองนะฟองเล็กฟองใหญ่แต่มันก็มีไซส์แบบไม่ใช่ว่าแบบ ขนาดฟองต่างกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ไข่ที่อเมริกาฟองเท่ากำปั้น ไข่ในเมืองไทย ก็กำปั้นเหมือนกันแต่กำปั้นเด็กไม่ใช่ไม่ได้ต่างขนาดนั้นแต่นมเนี่ย ชัดเจนครับมันมันมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ และอะไรทำให้ปัจจัยอะไรอีกที่ทำให้ ไอ้วัวพันธุ์เดียวกัน ให้กินอาหารเหมือนกัน อยู่ในฟาร์ม การดูแลเหมือนเหมือนกัน ให้น้ำนมต่างกันมากมายถึงขนาดที่ เปลี่ยนเป็นนมผงแล้วมากองหน้าโรงงานเนี่ยมาวางหน้าโรงงานเนี่ย ยังถูกกว่านมสดที่มาจากประเทศไทยด้วยกันเองเลย ผมว่าอากาศ อืม หนึ่ง ผมว่า สารอาหารที่มันอยู่ในฟาร์ม ก็อาจจะเป็นดอกหญ้าหรืออะไรอย่างนี้ครับผมไม่เคย มีความรู้ในการวิจัยแต่ผม คิดแบบวิศวกรนะครับผมไม่ใช่นัก การเกษตร ไม่ใช่ นักปศุสัตว์อะไรทั้งสิ้น แต่เนี่ยครับ แล้วกฎหมายระบุไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรถ้า ถ้ามัน free trade อะครับ free trade ในที่นี้คือ คือหมายถึงว่าไม่ต้อง มีการกำหนดโควต้าสู้กันด้วยราคา ที่ไหนถูกก็คุณภาพมันได้เหมือนกัน ผ่านสารอาหารทุกอย่างเหมือนกัน โรงงานก็ต้องเลือกผลิต นมที่ต้นทุนถูกกว่าคือนำเข้านมผงจากออสเตรเลียแล้วมา ละลายน้ำให้กลายเป็นนม ใช่ไหมครับ แต่แต่เราเราเราต้องรักษาเกษตรกรเราไว้ ในอาชีพนี้แต่ แต่มองในระยะยาวอีกสิบถึงยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย เราควรจะใช้กลุ่มกำลังเกษตรกร เราไม่พูดถึงที่มีอยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าถ้าวัวมันมันตายไปก็จบอะไรเนี้ย เราควรที่จะ เปลี่ยนแปลงไหม ก็ในเมื่อไอ้สิ่งที่เรามีอยู่มันมันสู้ตลาดโลกไม่ได้ เพราะว่าข้อจำกัดทางด้านอากาศ เป็นหลักเลย สารอาหารพวกนี้ก็ยังเสริมในอาหารเสริมได้แต่อากาศเนี่ยมัน เราคงไม่สามารถต้นทุนเอามามาติดแอร์ให้วัวใช่ไหมครับมันเย็นอย่างเงี้ย เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเราเรา แล้วนมมันเป็นสิ่งจำเป็น แล้วมันราคาถูกนะผมอยากให้นมมันราคาถูก เพราะมันคือแหล่งโปรตีน ที่มีคุณภาพที่สุด ในราคาที่ ถูกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และที่คนกินง่าย เด็กกินง่าย เมื่อเด็กกินโปรตีนได้เยอะๆได้นมได้เยอะเนี่ย โอเค เราไม่พูดถึงเด็กที่แพ้นะ อันนั้นก็มีครับ แต่ว่าเป็นส่วนน้อย เราเป็นเราพูดถึงแมสก่อน คนกลุ่มมากเนี่ย แบบว่า ให้นมวันละ วันละ กินนมวันละวันละถุงอะใช่ไหม ไม่พอครับ มันควรจะกินแบบ โรงเรียนมีนมให้กินไปเลยถูกๆเมื่อนมมันถูกอะครับ มันก็กินได้บ่อยๆรัฐบาลก็ซื้อได้มาถูกก็เอามาแจกโรงเรียน พ่อแม่ก็ซื้อได้ถูกก็เอาให้ลูกกิน เด็กมีนมกินที่โรงเรียน วันละ สามกล่องไหมจากปกติวันละกล่องวันละถุง แต่ว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยครับแม้กระทั่งลงถ้าผมทราบนะ โรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยที่เด็กประมาณเนี่ยเพิ่งเตรียมทหารอายุสิบเนี่ยระดับม.ปลายเนี่ย ทั้งออกกำลังกายหนักทั้งต้องเรียนหนักเพื่อจะกลายเป็นทหาร ระดับสัญญาบัตรเป็นอนาคต ของประเทศที่ต้องมีทหารที่เก่งๆ แต่เขาต้องใช้ร่างกายเยอะใช่ไหมครับก็ต้องออกกำลังกายต้อง เรียนก็ด้วยออกกำลังด้วยมีมีนมให้กินวันละถุงหนึ่งมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะวันละถุงแจกให้กิน มันจะพอไหมอ่ะ สำหรับเด็กกำลังโตแล้วว่าเด็กกำลังโตที่แบบเด็กเล่นกีฬาออกกำลังกายอ่ะ เนี่ยครับ ผมกำลังพูดถึงแบบถ้านมเนี่ย ถ้ามันถูกเนี่ยมันมันคือการลงทุนเพื่อพัฒนาประเทศระยะยาวเรา เราเรามองระยะสั้นก็ได้สองปีห้าปีแต่เรามองประมาณ อีกยี่สิบปีถ้าเด็กเจนเนี้ย ประถมปัจจุบันเนี่ยได้กินนมแล้วเขาฉลาดขึ้น เพราะมันช่วยฮะโปรตีนถึงมันก็ฉลาด ฉลาดไม่พอร่างกายแข็งแรงขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นก็เจ็บป่วยน้อยลง มันประหยัดเงินในอนาคตเรื่องการรักษาพยาบาล การไม่สมบูรณ์ของร่างกาย แล้วพอเด็กฉลาดขึ้นมันก็สร้าง productivity ที่ดีมากขึ้น ให้กับประเทศได้ เราต้องยอมรับอะบางบาง ผลผลิตทางการเกษตรบางประเภทเนี่ยมันไม่เหมาะกับ ภูมิประเทศภูมิอากาศประเทศเรา เราก็อาจจะต้องหางานอย่างอื่นหรือว่ารัฐบาล ทางกระทรวงเกษตรกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องอาจจะต้อง มองไหมว่ากลุ่มผู้ผลิตนมเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ไปส่งเสริมให้เขาไปทำอาชีพอื่น โดยใช้พื้นที่ที่เขามีอยู่แล้วนะ คือเขาไม่ใช่ว่า ยกเขาไปอยู่ที่อื่นมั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 นไม่ได้อย่างนั้นแต่ว่าเราต้องดูว่า พื้นที่ที่เขามี เปลี่ยนไหมเปลี่ยนจาก เลี้ยงโคนมเป็นโคเนื้อแทนได้ไหมอยู่ในฟาร์มโคเหมือนกันไม่ต้องเปลี่ยนแปลง อะไรมากมาย ในเรื่องพื้นที่ทำกินแล้วก็ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมในการทำมาหากินในอาชีพเขาพื้นฐาน สภาวะเป็นเป็นฟาร์มเหมือนกัน หรือจะไม่เลี้ยงนมจะเป็นแพะจะเป็นแกะหรือจะเป็นอย่างอื่นผมไม่มีความรู้นะแต่ผมแค่บอกว่า เนี่ยมันมันตอบมาแล้วว่า เลี้ยงยังไงก็ ขนาดวิ่งแค่สองร้อยกิโลเมตรต้นทุนยังสู้มาจากออสเตรเลีย ห้าพัน กิโลเมตรไม่ได้เลย นะครับ ภาพรวมเนี่ยอย่างที่ผมเสนอแนวคิดเนี่ย at the end ณจุดสุดท้ายเนี่ย นมมันราคาถูกขึ้น ผมไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะถูกลงกี่บาท แต่มันก็ต้องถูกขึ้นแน่นอน ถูกขึ้นลิตรละสองบาทก็ยังดี ใช่ไหมครับ แต่เน้นนะครับเราไม่ได้ยกเลิกตัดขาดไม่รับซื้อไม่ใช่ เราต้องมีแผนเป็นแผนระยะยาวยี่สิบปี โอเคครับนี่เรายกตัวอย่างอีกจุดหนึ่งที่ผมฉุกคิดมาได้ว่า เรื่องนมเป็นอย่างนี้เล่าสู่กันฟัง เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยคิดมาก่อนเรา อาจจะเคยคิดไปเองที่เรากินนมทุกวันนี้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นนมขวดนมกล่องนมถุงเนี่ย มันจะมีบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับที่ว่าเขียนว่าผลิตจากนมโคสด แท้ๆอ่าอย่างนี้คือ เกษตรกรไทยแท้ๆเลย ไม่มีนำเข้า ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ